สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินพี่น้องปองป่าย สวัสดี เอฟ ซี เด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง เข้าสวนเข้าหาจ้า ดูสวนกระทงกระเทียมจ้า โอ้หญ้าก็ขึ้นมาแล้วจ้า ลกหญ้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ลกหญ้าลกคา อุ้ย นอนกินนะจ้า นอนกิน อืมเนาะ สวนเก็บไม้มงไม้ไม้ไปงั้นแหละพี่น้องโลกเนี้ย นี่ ต้นนี้ก็เดสโมเร่ค่ะ ดูกระลำ กระลำโหนะจ๊ะนี่พี่น้อง กำลังเริ่มงามละ อันนั้นลุยจ้ะพี่น้อง มาเบิ้งลุย นี่ลุย ลุยแล้วลงไว้ร้อยต้นเด้อ นี่ได้กินจากต้น น้องเกกระแยง แมงแมงบ้งไปนำใจน้อง อันนี้บรอกโคลี่จ้ะ บรอกโคลี่กำลังงาม กำลังดอก อืมแม่มันโดน กินแล้วก็บี้มัน เครื่องก็หวานไว้นิดๆหน่อยๆก็ ของฉันชอน นี่ เอากินหมา เนี่ยเก็บไปเลย เก็บไป นะขึ้นไปโลก
มสองหัวหน้าชั้นมสองมาเก็บไม้กวาดบริเวณด้านหลังอาคารเรียนกลางหน่อยสิ หัวหน้าหัวหน้ามสอง ไม้กวาดที่เธอเก็บ เชิญค่ะถุงดำอย่าเอาไว้ค่ะ บริเวณนี้ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะค่ะเอาออกไป ที่จากโถที่มันมีขยะอยู่ก็เอาออกไปทิ้ง เอาถุงดำออกไปค่ะอย่าเอาไว้ ไม่งั้นมันจะเป็นที่ทิ้งขยะค่ะ ก็แล้วแต่แต่ตรงนี้ไม่ควรมีถุงดำ ไม่ให้เอาไว้ ครูอนุญาตให้ไว้แต่อุปกรณ์
นะให้น้องมาเหมียงไล่น้องเกกะเลาะเบิ้งนะแต่เช้าแต่ทีเนาะ ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันเนาะที่ดินเนาะ นี่มันงามมันงามเดี๋ยวหาวานปุ๋ยเพิ่มก่อน ต้องวานปุ๋ยเพิ่ม เดี๋ยวจะได้สวยงาม มาลืนพรุ่งนี้มาลืนนี่แหละ เยอะมาก อืม ไปดู อืม เนี่ยตรงเนี้ยสวย เนี่ยตั้งหลักแล้วก็งาม ตรงข้างล่างมาแล้วก็สวยเลย เอามาปลูกต้นไม้เพิ่มกัน ตรงนี้เป็น หอมแดงเนาะเนาะหอมแดงมันอ้อมนอนมันก็โอ้ย ใบไม้ น้องมันหล่น
ติดไปไว้ในก๊อกน้ำ เก็บผัก เออ ในเรื่องการเกษตรก็ไม่เก็บค่ะอยากว่าตรงสปริงเกอร์ของเราภาษายาอย่าว่าไปไว้ตรง น่ารักที่สุดแล้ว ค่ะขอเชิญลูกค้าได้เลยคะ นะคะ
วนมาเรื่อยๆ อ๋อ มันไปหมด เอาจ้าพี่น้องก็บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่ง ก็เป็นอย่างนี้นะวะ กระเทียมของเรา คิดออกแล้วก็เลย ละไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง กะกำลังงามขึ้นเนาะพี่น้องผู้ใดมาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเกดเด้อปลูกไว้ตางไว้อยู่ไว้กินประมาณนั้นแหละพี่น้อง ตางไว้อยู่ไว้กินตางไว้ ทอดกินเจียวกินเนาะอ่ะไม่ได้มาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง